ขอสัพพมงคล จงเกิดแก่ท่านทั้งหลาย บุคคล ที่ดำรงตนด้วยสติ พิจารณา เวลาตื่น เวลาตื่นแล้วจะมีสติ น้อมกายน้อมใจ ระลึกถึงคุณแห่งพระพุทธเจ้า จึงได้ไหว้พระ สวดมนต์ นั่งสมาธิ เดินจงกรม สร้างความดี ทำความดีมอบความดีให้กับตนเอง บุคคลที่มีสติ บุคคลที่มีสติ ก็จะระลึกถึง ความดีที่พระพุทธเจ้าค้นพบ ได้แก่คำว่าความอดทน จะใช้ความอดทน ควบคุมกายวาจาใจ ใช้ความอดทนสำรวมกายวาจาใจ ใช้ความอดทนระงับยุติ อารมณ์ความรู้สึก ที่ไม่พอใจ บุคคลที่มีสตินั้น ดำรงตนเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ บุคคลที่มีสติ คิด พูดและกระทำล้วนเป็นความจริงทั้งสิ้น บุคคลที่มีสติ คิดพูดและกระทำเป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ ต่อตนเองและบุคคลอื่นๆบุคคลที่มีสติ จะเป็นบุคคลที่ คิด พูดและกระทำ ก่อเกิดประโยชน์ ต่อสาธารณชน เป็นบุคคลตัวอย่าง แบบอย่าง ในการเสียสละ ทุกๆรูปแบบ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะแล้วจะคิดจะพูดจะกระทำการใดๆรู้สึกตัวอยู่ตลอดเวลา อยู่ในคุณของศีลสมาธิปัญญาตลอดเวลา บุคคลที่มีสติ จะมุ่งมั่นบำเพ็ญเพียร ภาวนา อาศัยวิริยะภาคเพียรมาขับเคลื่อน การภาวนา ให้รู้แจ้งรู้จริง เห็นความจริงสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบ สิ่งที่พุทธเจ้าค้นพบก็คือสิ่งที่เราควรยึดถือยึดมั่น สิ่งที่พุทธเจ้าค้นพบก็คือให้เราละ สละ ความชั่วทั้งปวง สิ่งที่มันทำลายชีวิตเราทั้งปวงสลัดละ ออกไปจากกายและใจของเรา บุคคลที่มีสติ จะมีวิริยะภาคเพียร อยู่กับการเปลี่ยนแปลง อยู่กับเหตุการณ์ต่างๆอยู่เหนือเหตุการณ์ต่างๆอยู่ได้อย่างเป็นปกติ บุคคลที่มีสติสัมปชัญญะแล้ว มีสติสัมรู้สึกตัว ที่จะแก้ปัญหา ที่จะพัฒนากายวาจาใจของตน ให้มันหมดจดผ่องใส ด้วยศีลสมาธิปัญญา บุคคลที่มีสติ ไม่หวั่นไหว เมื่อการเปลี่ยนแปลงปรากฏ บุคคลที่มีสติ ดำรงตน มั่นคง ต่อเหตุการณ์ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงมันปรากฏ รู้ว่าการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้นแล้ว จิตที่มีสติ จิตนั้นจะไม่ตอบสนอง สิ่งที่เปลี่ยนแปลง ดวงจิตที่ ได้รับการฝึกฝนอบรม ดวงจิตก็จะรู้เรื่องแต่คำว่าความดี รู้แต่เรื่องบุญ รู้แต่เรื่องกุศลทั้งสิ้น จิตนั้นก็จะมุ่งมั่นเรื่องบุญเรื่องกุศล จิตนั้นจะมุ่งมั่นสละสลัด สิ่งที่เราเข้าใจผิดหลงทางมาผิด เราจะดำเนินชีวิตของเรา ให้เป็นประโยชน์เกิดประโยชน์ สิ่งใดที่จะเป็นบ่อนทำลายกายและใจของเรา สละสลัดสิ่งเหล่านั้นออกไปจากกายจากใจ ไม่สร้างภาระไม่สร้างปัญหาให้กับชีวิตตนเอง ใช้ชีวิตเหมือนดั่งพระธุดงค์ มีจีวรมีสังฆติ มีผ้าสบงมีผ้าอาบน้ำฝน มีบาตรและมีกฎ จะเลือก ครอบครองสิ่งที่เป็นประโยชน์ ต่อการดำรงชีพ ให้น้อยที่สุด เพื่อไม่ให้เราไปยึดติด เพื่อไม่ให้เราไปครอบครอง สิ่งต่างๆเมื่อเราไปครอบครองสิ่งต่างๆจะทำให้เรายึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เราครอบครอง แล้วเราสิ่งที่เราครอบครองมันเกิดการเปลี่ยนแปลงจึงเป็นเหตุให้เราเกิดความทุกข์ สิ่งที่เราครอบครอง ก็หมายถึงความคิดของเรา ครอบครองแต่ควบคุมไม่ได้ สิ่งที่เราครอบครองความคิดของบุคคลอื่น ความรู้สึกของบุคคลอื่น ความรู้สึกของตนเองก็ควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้ มันเป็นอนัตตา มันเป็นอนัตตา บุคคลที่ควบคุม สิ่งที่มันไม่สิ่งควบคุมกายของเราไม่ให้แก่ ไม่ให้เจ็บไม่ให้ตายนั้นไม่มีในโลก เพราะฉะนั้นเกิดแก่เจ็บตายล้วนเป็นอนิจจังทั้งสิ้นมันไม่ใช่ตัวตน เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลาย บุคคลที่มีสติ จะอยู่กับอนิจจังทุกขังอนัตตาที่มันปรากฏ เข้าใจดีว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เป็นสิ่งที่เป็นสากล ของมนุษย์ มนุษย์ทุกคนก็จะต้องสัมผัส กับคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา มนุษย์ส่วนหนึ่งของโลก ไม่ยอมรับ เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา เราทุกข์เพราะเรายึดมั่นถือมั่นสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เช่นเรายึดติดในตัวสามีภรรยา พ่อแม่ยึดติดในตัวตนของลูก ถ้าเราไปยึดติดในตัวของสามี สามีเราก็ไม่สามารถกำกับเขาได้กำหนดเขาได้ เราควบคุมเขาไม่ได้แต่ขอให้เราเข้าใจเขา รู้ว่าเราควบคุมไม่ได้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันก็เป็นอนัตตา แต่เรารู้สิ่งที่ควบคุมไม่ได้เป็นอนัตตาก็คือตัวปัญญา เมื่อเรามีปัญญาเราจะเข้าใจสิ่งที่เป็นอนัตตาทั้งสิ้น อนัตตาก็ไม่มีความหมายสำหรับชีวิตของผู้เป็นนักบวช ก็เพราะเข้าใจว่าอนัตตาสิ่งที่ควบคุม ไม่ได้ มันเป็นอนัตตาเราเข้าใจมันเมื่อสิ่งนี้ปรากฏสิ่งนั้นปรากฏเราก็ไม่ตอบสนอง รู้ ว่าสิ่งที่มันปรากฏ คือเป็นอนัตตาทั้งสิ้น เราจะไม่ต้อนรับเราจะไม่ตอบสนองแต่เรารู้ เมื่อเรารู้เราก็อยู่เหนือตัวรู้ รู้เรื่องความเสื่อม รู้สิ่งที่เป็นอนัตตา แต่เราไม่ตกอยู่ใต้อำนาจสิ่งที่มันเปลี่ยนแปลง เราไม่ตกอยู่ใต้อำนาจ สิ่งที่เป็นอนัตตาสิ่งที่ไม่มีตัวไม่มีตนสิ่งที่ควบคุมไม่ได้ แต่พระบุคคลที่ฝึกจิตนั่น จึงเกิดปัญญา เข้าใจ สิ่งที่เป็นอนัตตาก็คือสิ่งที่เราครอบครองแล้ว ควบคุมไม่ได้ ไม่ว่าความคิดของตนเองความคิดของบุคคลอื่น สิ่งที่เราพูดสิ่งที่เราคิดสิ่งที่เรากระทำสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอนัตตาทั้งสิ้น มนุษย์ทั้งหลายเมื่อไม่เข้าใจเรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้ว มนุษย์ทั้งหลายจึงไม่สงบดังที่เป็นอยู่ณปัจจุบัน ไม่เข้าใจเข้าไม่ถึงคำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตา เมื่อไม่เข้าใจชีวิตของเราจึงผิดปกติ ทุกข์ตลอดเวลาไม่สุข ไม่มีความสุขมีแต่ความทุกข์ พระพุทธเจ้าสอนให้เราใช้ปัญญา รู้ เหนือรู้ รู้เรื่องอนิจจังทุกขังอนัตตา ก็เป็นรู้ที่เป็นขั้นต่ำรู้ที่อยู่ขั้นสูงสุดคือรู้ปัญญาจึงอยู่เหนืออนัตตา ดวงจิตเรางอกงามด้วยปัญญารู้เรื่องอนัตตาดวงจิตเราจึงอยู่เหนืออนัตตา ดวงจิตเราไม่ได้เคยฝึกฝนรู้เรื่องอนัตตาจิตเราก็อยู่ใต้อนัตตา อยู่ใต้อำนาจเมื่อเรารู้เราจะอยู่เหนือมัน เมื่อเรารู้อนิจจังทุกขังอนัตตาปรากฏ เราก็ไม่สะเทือนไม่หวั่นไหว เรามั่นคงต่อ อนิจจังปรากฏทุกขังปรากฏอนัตตาปรากฏ เมื่อเราเข้าใจกายวาจาใจเราสงบ เมื่อเราเข้าใจกายวาจาใจเรานั้นมั่นคง เมื่อกายเมื่อใจเมื่อใจเข้าใจ ใจนั้นจะ สงบนิ่ง ไม่โต้ตอบไม่ตอบสนอง สิ่งที่มันปรากฏ อยู่ภายใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา ผู้มีปัญญา ปัญญาก็คือรอบรู้ ปัญญาคือรอบรู้บุคคลใดที่รอบรู้ด้วยปัญญา บุคคลผู้นั้นก็สบายกายสบายใจสงบกายสงบใจ อยู่ก็ปกติ นอนกิน นั่งเดิน ก็ปกติ ปัญญาก็คือรอบรู้รู้เรื่องความเสื่อม รู้สิ่งที่เป็นบาปสิ่งที่เป็นอกุศลทั้งสิ้น รู้ความเจริญ รู้ความเสื่อม รู้ความเจริญก็คือรู้เรื่องศีลสมาธิปัญญา คำว่าความเจริญต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญา นำมาซึ่งความเจริญทางกายทางใจของเรา ปัญญาเป็นผู้รอบรู้รู้เรื่องความเสื่อม อันเป็นอกุศลทั้งสิ้นเป็นบาปทั้งสิ้น เรา ล่วงละเมิดศีลขาดสมาธิขาดปัญญา รู้ว่าชีวิตเราจะเกิดความเสื่อม เมื่อเราขาดปัญญาเราก็จะรู้เรื่องความเสื่อมว่ากายของเราก็เกิดความเสื่อม ผมที่มันเคยดำ มันก็เริ่มขาว ผิวที่มันเคยตึงมันก็เริ่มยานรู้เรื่องความเสื่อม ความเสื่อมก็คือเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา รู้ว่า ร่างกายเราเริ่มสำแดงอาการ ลุกก็รู้สึกว่าลุกยาก นั่งก็รู้สึกสัมผัสได้ว่ามันยาก มันลำบาก ปัญญาจะทำให้เรารู้เรื่องความเสื่อมปรากฏ เมื่อเรารู้เรื่องความเสื่อมแล้วจิตเราก็ไม่เสื่อมเพราะเรารู้เรื่องความเสื่อมมันเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตา เราต้องอยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาด้วยปัญญาเราใช้ปัญญา ยกระดับจิตเรายกจิตของเราให้อยู่เหนืออนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น บุคคลที่มีสติ เข้าใจ เข้าถึง ความจริงที่พระพุทธเจ้าค้นพบ ก็คือความอดทน เป็นการบำเพ็ญเพียรตบะ อันยิ่งใหญ่ เพราะฉะนั้นความอดทนเนี่ยเป็นตบะอันยิ่งใหญ่ ชาวโลก จะอยู่อย่างมีความสุขเพราะความอดทน ชาวโลกมีชีวิตอุดมสมบูรณ์ไปด้วยเครื่องอุปโภคบริโภคและปัจจัยสี่ ก็เพราะความอดทนนำมาซึ่งทรัพย์นำมาซึ่งสมบัติ บุคคลที่มีความอดทนแล้วจะมีกินมีใช้เหลือกินเหลือใช้เหลือออมเหลือแบ่งปัน เพราะฉะนั้นบุคคลที่มีปัญญาเนี่ย ย่อมเข้าใจเข้าถึงว่าความเสื่อมเป็นผู้บ่อนทำลายชีวิตของเรา ความเสื่อมย่อมปรากฏกับชีวิตของเรา ความเสื่อมก็เป็นเหตุที่ให้คนนั้นไม่ยอมรับเรา เพราะฉะนั้นพวกเราทั้งหลายความเจริญที่เรากระทำเป็นที่ยอมรับของคนทุกๆคน พวกเราที่มีสติตั้งมั่นดำรงตน โดยใช้ความอดทน มาปลดเปลื้อง ปัญหาอุปสรรคที่มันเกิดขึ้นกับชีวิตของเรา เราใช้ความอดทน มาระงับมายุติ ความโลภความโกรธความหลงที่มันปรากฏเกิดขึ้นกับกายกับใจของเรา เมื่อเรา มีปัญญาเราจะรอบรู้ สิ่งที่เราควรรู้ ได้แก่คำว่าความดี สิ่งที่เราควรรู้ก็รู้เรื่องความชั่วเป็นผู้บ่อนทำลายชีวิตของเรา เมื่อเรารู้เรื่องความชั่ว เราก็รู้ว่าความชั่วก็คือความเสื่อม เมื่อเราเป็นคนชั่วแล้วไม่เป็นที่ยอมรับของคนทุกๆคนความเสื่อมก็เกิด ความเชื่อถือก็ไม่เกิด ไม่เกิดสิ่งใดๆทั้งสิ้น เมื่อเรามีปัญญา เราจะไม่หลงทางไม่หลงผิด ปัญญาเป็นผู้เตือนสติ ปัญญาเป็นผู้เตือนสติให้เรานั้นพิจารณาสิ่ง ที่เราสัมผัสรู้สึกอย่างละเอียดถี่ถ้วน เมื่อเรามีปัญญาแล้วคำว่าผิดพลาดไม่เกิด เมื่อเรามีปัญญาแล้วมีแต่คำว่ามั่นคงปลอดภัยยั่งยืนงอกงาม เมื่อเรามีปัญญา ชีวิตของเรา เกิดคำว่าสงบเท่านั้น หากเราขาดปัญญาชีวิตเราวุ่นวายตลอดกาล ชีวิตทุกชีวิต ต้องพึ่งพา คำสอนของพระพุทธเจ้า โดยเฉพาะสติ จะทำให้เรานั้นกายวาจาใจปกติ สติจะสำรวมกายวาจาใจของเรา เมื่อเรามีสติ ก็จะไปกำกับ มือขวามือซ้าย ไปกำกับความคิด หรือไปทำลายความคิด เอาความคิดทิ้งไปเอาสมาธิมาแทนความคิด ความคิดนั้นเกิดจากตาที่สัมผัสกับรูปความคิดนั้น เกิดจากหูที่สัมผัสกับเสียง ความคิดนั้นเกิดจากจมูกสัมผัสกับกลิ่น ความคิดนั้นก็เกิดจากลิ้นสัมผัสกับรส ความคิดนั้นเกิดจากอวัยวะของเรามือสัมผัสถูกต้อง เราก็มโนปรุงแต่ง เมื่อเรามโนปรุงแต่ง เราก็หลงทางหลงผิดยึดมั่นถือมั่น เช่นเรายึดมั่นสามีภรรยาเนี่ยเราก็เป็นทุกข์ สามีภรรยาก็อยู่ภายใต้คำว่าอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น เพราะเราไม่รู้เราก็ไปยึดมั่นถือมั่น เมื่อยึดมั่นถือมั่นสิ่งที่เราไม่รู้แล้วเราก็หลงทางหลงผิดคิดว่ามีคู่ครองแล้วจะ ชีวิตจะมีความสุขคำตอบทุกคนก็ตอบได้ก็บอกว่าไม่ใช่ มีลูกแล้วจะมีความสุข คำตอบก็ได้รับแล้วว่ามันไม่ใช่ คิดว่ามีหลานแล้วมันจะมีความสุขคำตอบได้รับมันก็บอกว่าไม่ใช่ สิ่งที่มันใช่ก็คือความเข้าใจ ว่าให้เราเข้าใจพึ่งพาตนเองอาศัยตนเองตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตนนี่คือปัญญา สอนให้เราเข้าใจ สอนให้เราเข้าใจเรื่องความจริงตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เมื่อเราอยู่ด้วยตัวเราเองยังไม่มีความสุข เมื่อเราอยู่กับตัวเราเองยังไม่สงบ แล้วเราจะไปหาความสุขจากการมีคู่ครอง มันยิ่งทำให้เราเป็นทุกข์ อยู่หนึ่งคนยังไม่มีความสุข แล้วไปอาศัยความสุขเกิดจากบุคคลเกิดจากวัตถุสิ่งของต่างๆสิ่งเหล่านี้เราควบคุมไม่ได้ สิ่งที่ควบคุมไม่ได้มันจึงเป็นเหตุให้เกิดคำว่าความเสื่อม เกิดคำว่าความทุกข์ เพราะฉะนั้นปัญญามันสอนให้เรารู้ ให้เราพึ่งพาตนเองอาศัยตนเองดังคำว่า บุคคลใดมีวิริยะภาคเพียร ก็จะประสบแต่คำว่าสำเร็จ สำเร็จ ปัญญามันจะบอกให้เรารู้ว่าเรามีสติ ให้เราใช้ ปัญญามาพัฒนา กายวาจาใจของเรา เมื่อกายวาจาใจงอกงามด้วยปัญญา กายวาจาใจของเราก็สงบ อยู่กับความเป็นจริง อยู่กับความเป็นจริงก็คือพึ่งพาตนเองอาศัยตนเอง เราไม่ต้องไปสร้างบาปกรรมให้กับบุคคลใดบุคคลหนึ่ง เพราะเราเข้าใจว่าเราจะตั้งมั่น ทำความดีไม่สร้างภาระไม่สร้างปัญหาให้กับชีวิตตนเองและบุคคลอื่นๆเราจะดำรงตนด้วยตัวเราเองตนแลเป็นที่พึ่งแห่งตน เราจะพิจารณาความแก่ความเจ็บความตาย เอาความแก่ความเจ็บความตายมาเป็นตำรา มาศึกษามาเรียนรู้มาพิจารณา เมื่อเราเอาความแก่ความเจ็บความตายมาเป็นพ่อแม่เป็นครูอาจารย์ของเรา เราก็จะได้รู้ความจริงสิ่งที่พระพุทธเจ้าค้นพบก็คือเรื่องเกิดแก่เจ็บตาย เมื่อเรารู้เรื่องเกิดแก่เจ็บตาย มันอยู่ภายใต้อนิจจังทุกขังอนัตตา เราก็ไม่ยึดติดไม่ยึดมั่น สิ่งที่เป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาทั้งสิ้น เราจะยึดมั่นตนและเป็นที่พึ่งแห่งตน เราจะมีสติสัมปชัญญะ เราจะมีสติตั้งมั่นตั้งใจ ดำรงตนด้วยศีลสมาธิปัญญา น้อมนำเอาศีลสมาธิปัญญา มาสู่กายและใจของเรา เมื่อจิตใจของเรางอกงามด้วยศีลสมาธิปัญญา ชีวิตของเราก็เบิกบานผ่องใสตลอดกาล ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่ฟังธรรมะทางสายเอกหลวงปู่มั่น มีสติดำรงตนอยู่ในศีลสมาธิปัญญา มีสตินอบน้อมอัญเชิญพระสมถกรรมฐานพระวิปัสสนากรรมฐาน มาสู่กายสู่ใจ ให้กายและใจนั้นเป็นที่อยู่ของพระสมถกรรมฐานพระวิปัสสนากรรมฐาน เป็นหลักของการพัฒนาจิต เป็นหลักการพัฒนาชีวิต ชีวิตเราจะมั่นคงปลอดภัยยั่งยืนได้ ต้องประกอบไปด้วยศีลสมาธิปัญญาเท่านั้น ศีลสมาธิปัญญาเท่านั้นจึงนำเอาความสุข เอาความเจริญให้กับชีวิตของเรา ก็ขอให้ท่านทั้งหลายที่รับฟังธรรมะ ไม่มีสติทุกขณะลมหายใจ มีสติกายวาจาใจเราก็ปกติคิดดีพูดดีทำดี จิตใจเบิกบานผ่องใสตลอดกาลขอเจริญพร